สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจันอีกแล้วนะคะ วันนี้พาลูกค้ามาดูเป็นรถวิ่งงานกันบ้างนะคะ คันนี้เป็น TOYOTA REVO นะคะ เครื่อง 2.8 J PLUS นะคะ ปี 2020 นะคะ คุณลูกค้า เป็น 20 ต้นปีนะคะ 19.20 นะคะ นี่ คันนี้นะคะเป็นเพลาลอยนะคะ เพลาลอยบรรทุกนะคะ 4-5 ตัน คันนี้เราใส่คอกมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมกับจดทะเบียนลงเล่ม จดทะเบียนคอก จดทะเบียน ใบวิศวะนะคะ พวกช่วงล่างอะไรต่างๆนะคะ คือได้มาตรฐานแน่นอนนะคะ คันนี้เป็นสีขาวนะคะ ราคาขาย 619,000 บาทนะคะ คนซื้อเครดิตดี สามารถฟรีดาวน์ได้ ใช้เงินออกรถแค่ 6,000 บาทเท่านั้นนะคะ นี่มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านเลยนะคะ คันนี้นะคะคุณลูกค้านี่ไฟหน้าใสมากนะคะ เดิมโรงงานกระจังหน้าสีโครเมียมนะคะ ใส่ล้อแม็กคู่หน้าไว้นะคะ นี่คุณลูกค้าไม่ชอบแม็กลายนี้สามารถเลือกลายได้นะคะ มีแม็กให้เลือกประมาณ 5 ลายนะคะอันนี้เป็นของแถมจากทางร้านนะ ไฟเลี้ยวก็จะเป็นไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ กระจกสีโครเมียมเป็นเครื่อง 2.8 นะคะ มือเปิดก็เป็นโครเมียมเหมือนกันนะคะ นี่เดี๋ยวเราให้ลูกค้าดู ล้อหลังกันบ้างนะคะอันนี้เป็นเพลาลอยของ TCPY นะคะ เราใส่ยางสเปค 22225/75 นะคะ R14 นะคะ คุณลูกค้าเป็นยาง XCD2 ยางบรรทุกยางใหม่เลยนะคะ ช่วงล่างแน่นมากๆนะคะคันนี้ นี่เป็นเพลาลอยนะคะ เป็นโช้ค6ต้นนะคะ คุณลูกค้า นี่ยางแหนบหนามากพร้อมบรรทุกเลยคันนี้นะคะ ดามกระบะมาให้แล้วพร้อมใส่คอกนะคะ เดี๋ยวเราพาลูกค้าไปดูภายในห้องโดยสารคันนี้กันบ้างนะคะ ภายในห้องโดยสารนะคะ 2.8 J Plus นะคะ ก็จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ สีดำนะคะ คุณลูกค้าใหม่มากนะคะ ไมล์ประมาณ 50,000 กว่าโลเองนะคะ ไมล์ 58,000 โลนะคะ กุญแจรีโมทนะคะ เซ็นทรัลล็อกนะคะ เครื่องเล่นวิทยุ CD MP3 USB ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ แอร์เย็นเพลงเพราะ แล้วก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศด้วยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจหรือว่าหาเพลาลอยวิ่งงานอยู่นะคะ ก็ติดต่อจันเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้ง ช่องทางการติดต่อไว้ให้ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ